ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาออกของ Murad นะครับ อันแรกคือดาบฟาร์มนะครับ ดาบฟาร์มเพิ่มพลังแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกือบที่สองคือ รองเท้าลด cooldown นะครับ ทุกคน รองเท้าลด cooldown แล้วก็ลดเกราะนะ แล้วก็น่าจะเป็นตอบโต้การโจมตีนะทุกคน แล้วก็ จะเป็นดาบแดง แล้วก็ตอบโต้แทงนะครับทุกคน เพราะว่าตอบตอบโต้แทงนี้ก็จะลด cooldown นะทุกคนนะ รองเท้าก็จะลด cooldown นะ แล้วก็ ลดเกราะนะ ก็จะ ลด cooldown เราก็จะมีลด cooldown สาม สามชิ้นแล้วนะคะทุกคนนะ สามชิ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็น พลังแฝงนะครับ อันแรกคือ อะไรก็ไม่รู้ครับ นี่เคลื่อนที่ครับ อันที่สองคือภาษาอันที่สามคือลด cooldown นะทุกคน อันสีฟ้าๆนี่ก็จะเป็นนี่นะครับทุกคน ใช่แล้ว ตามนี้เลยนะครับ เอานะครับ เกิดมาเราก็ต้องไปฟาร์มเลยนะทุกคนนะ ถ้าไม่ฟาร์มนี่โอ้โห เป็นเหตุสังเกตได้เลยนะทุกคน เราก็จะ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าเราจะต้อง ได้ ulti ก่อนนะครับทุกคน เราถึงจะ แบบตึงไง เราต้องฟาร์มเอา ulti ก่อนนะทุกคน ไป เรื่อยๆเลยครับ วันนี้เรื่อยๆ นะทุกคน ตอนนี้เราได้ ulti แล้วครับ เราจะเข้าเลยนะครับทุกคน รอได้โอกาสก่อนนะครับทุกคน ไปครับ ปั่นเลยครับทุกคน โอ้โห โคตรแรงนะครับ ตึงเกิน เราก็จะฟาร์มก่อนเลยนะครับ เราก็จะกลับมาช่วยเพื่อนนะครับ ปั่นเลยครับทุกคน โอ้โห เกือบตาย เฮ้ย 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 เกือบได้มาหลอดครับทุกคน เกือบได้มาหลอด เฮ้ย แบ็กแมนอะไรครับ แบ็กแมน โอ้แบ็กแมนฆ่าคิวเลน เออไม่ใช่คิวเลนนี่หว่า นี่เราได้รองเท้าลด cooldown แล้วนะทุกคนนะ คือแบบลด cooldown สามชิ้นนะทุกคน สามอย่างเลยแบบโคตรตึงเลย นี่นะครับ เล่นไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับทุกคน ยังอยู่ในการฝึกอยู่นะทุกคนนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับทุกคน เรามาครับ เราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วครับ มาเอายังไงปั่นไปปั่น นี่อันติมาแล้วนี่ โอ้โห เกือบตายนะทุกคนนะ โอ้โห ไม่ไหวเลย เฮ้ย เราจะได้มาหลอดไหมเนี่ย โอ้โห ปั่นไม่ทันครับทุกคน เลือดเหลือน้อย ถ้าเลือดเหลือเยอะกว่านี้ก็ น่าจะเข้าอยู่นะ ตอนนี้ก็ได้แต่ฟาร์มครับทุกคนมาเอามังกรกันครับทุกคน เรายังไม่ได้มังกรสักตัวเลยครับ ดีนะที่แบบมัน cooldown เร็วนะครับผมเลยใช้ ulti ได้เลยนะทุกคน คือไม่ต้องกลัวหมดอะทุกคน แค่ห้าวิเองครับทุกคน นี่ครับไปเลยครับ ชิวๆครับวันนี้ นี่ได้ลดเกาะมาแล้วครับทุกคนลด cooldown อีกแล้ว ลดเกาะบวกลด cooldown นะทุกคนนะ นี่ buff ฟ้าก็ ulti ไปเลย แรงๆไปเลยครับทุกคน เข้าเลยไหมครับทุกคนเข้าเลยเนาะมาหลอดเอง อะไรครับโอ้โหมาหลอดโอ้โห จะตายไหมครับโอ้โหไม่ตายทุกคน นี่ไอ้นี่แทงนี่หว่า นี่ล้วงล้วงโอ้โหดึงคลิปอะไรครับเพื่อน โอ้เพื่อนของเราดึงคลิปแบบไม่ไหวเลย มา ตอนนี้เราก็ได้แต่ฟาร์มกันไปเลยนะทุกคนนะ ก็กลับมาอยู่แบบสถานการณ์เดิมๆเลยนะ บวกเลยครับทุกคน โอ้โหมาหลอดโอ้โหเกินไป เกินไปนี่นี่ปาดโอ้โห มาหลอดตายไหมเยโดเพื่อนก็ตึงอยู่นะ เราจะช่วยเพื่อนไหมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยอะไรแบ็กแมนอะไรแบ็กแมน โอ้เราจะได้ไหมล้วงโอ้โหเกือบตายนะทุกคน เฮ้ยป้อมทำไมมันตามมาไกลอย่างครับเนี่ย ฟาร์มต่อครับทุกคน นี่ แต่ฟาร์มก็รู้สึกว่าเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนก็เคลียร์อยู่นะครับแล้วก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะ ตึงจัด นี่ฟาร์มครับ อือหือ เพราะว่าเราต้องกลับไปช่วยเพื่อนนั่นไง เพื่อนจากเราไปแล้ว นะครับปั่นเลยครับทุกคนโอ้โหตาย อะไรวะ
Give me back my mind, my thoughts that you've taken, stop me to care. Could the night
มาทุกคนเราเกิดแล้วครับความตึงต้องมาแล้วแหละรีบปั่นมันคาป้อมเลยนะทุกคนนี่ อือมาหลอดเอาไงมาหลอด โอ้โหนี่ล้วงมาหลอดนี่ บอกแล้วอย่าห้าวครับทุกคนโอ้โหมาหลอดมันห้าวเกินอ่ะเนาะ ตอนนี้เราเหลือของอยู่แบบ สามชิ้นเลยนะทุกคนนะ เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ขอฟาร์มก่อนละกันโอ้โหตึงจัด มาทุกคนเราจะเข้าบวกเลยนะ โอ้โหทำไมมันกลับป้อมเร็วเกินอะไรครับเนี่ย มาล้วงครับทุกคนล้วงล้วงอะไรครับ นี่ปั่นครับ โอ้โหตึงจัดเลยมาหลอดปาดโอ้โหโคตรแรงทุกคน นี่ แรงแต่ก็ไม่สู้ลาวาเลยนะ เราจะตีป้อมนะทุกคนนะ ตึงจัด นะซอยป้อมครับทุกคนซอยป้อม ตึงจัดครับทุกคนมาตอนนี้ของเราก็ครบแล้วนะ เราก็จะ ฟาร์มเอาเงินเลยนะทุกคน ไม่ไหวครับตอนนี้เผื่อได้ซื้อก่อเกินนะทุกคนนะ อือหือตียังไม่ตายแล้วก็กลับมาแล้วเนาะ นี่ปั่นเลยครับปั่นเลย มาครับเราจะเอามังกรเพิ่มนะครับทุกคน นี่ ตึงจัด นะทุกคนตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังถอยนะ เราก็จะไปช่วยเพื่อนนะ ตอนนี้เราจะเข้าหรือเปล่าครับเนี่ยเข้าเลยครับทุกคน มานี่ไป นี่ปั่นเลยครับโอ้เก็บหมดอะครับ ตึงจัด โอ้โห ขอฟาร์มเอาเงินก่อนละกัน ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะทุกคนเราก็จะ ฟาร์มคลิปเลยนะทุกคนเพราะว่าของเราก็เต็มแล้วนะก็ไม่มีอะไรจะเพิ่มอีกแล้วนะตอนนี้เงินเราก็ หกพัน แล้วนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็จะดักป้อมก่อนนะ มาเราจะเข้าบวกเลยละกันนี่ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยกับตายนี่อันตินี่เออ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ กับตายอ่ะทุกคนไม่ไหวเลยนะนี่เข้าแล้วก็ปั่นสิครับโอ้โหตึงจัดเอ้า โอ้โหตายแบ็กแมน โอ้โหทำไม ตายรอบที่สองเนี่ยมันนับช้าจังครับทุกคน เหมือนแบบมันโคตรช้าทุกคนเกินไปไหม เอานะทุกคนผมจะเกิดแล้วนี่ผมเกิดแล้วความโหดก็ต้องมาด้วยนะครับ มา เราจะบวกเลยละกันนี่ ปั่นเลยครับทุกคนโอ้โห มาหลอดก็ขี้แรงเกิน โอ้ต้องใช้ฟิกเกอร์นะ โอ้ขนาดผมยังไม่สู้อ่ะสามหนึ่งโอ้โหมาหลอด สามคิวติดนะทุกคนเกินไป เลือดก็เพิ่มช้าจัง ไปครับทุกคน บารมีป้อมครับนี่ซอยเลยครับ ซอยครับโอ้โห ตึงเกินเอามีเกาะเกิดด้วยเหรอ โอ้โหเกินไป น่าจะเข้าเลยไหมครับทุกคน มาตอนนี้เราได้อันตีแล้วนะ เข้าเลยละกันทุกคน นี่ไปปั่นเลยครับนี่ แต่เราก็ไม่ได้คิวนะทุกคน ฟาร์มเอาเลือดก่อนนะครับทุกคนนะ โอ้โห เลือดก็แบบโคตรรันทดอะทุกคน มาฟาร์มมังกรหน่อยละกัน อื้อหืออย่างผิวอะเนาะ ตอนต้นเกมไม่ผิวแต่ตอนนี้ผิวเลยนะทุกคน โอ้โหตึงจัด มาทุกคน ผมว่าเราน่าจะจบเลยนะทุกคนนะ หรือว่าเพื่อนจะจบวะ มา เราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าครับทุกคน โอ้โห ขอจบเลยละกันนะ นี่ลาวาไปเลยครับทุกคน มาจะจบเลยหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนเราจะจบเลยหรือเปล่า โอ้โห ชนะจนได้ครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ